วันนี้พามาดู Xiaomi 14 Ultra ตัวจริงตัวนี้เข้าไทยด้วยครับ จุดเด่นเขาคือกล้องเทพร่วมพัฒนากับ Leica ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลทุกตัว กล้องหลัก Sony Lytia 900 เซนเซอร์ 1 นิ้วปรับรูรับแสงได้ด้วย มีกล้องเลนส์ซูมมาให้ 2 ตัว 3.2 เท่ากับ 5 เท่านะครับ แถมรูรับแสงกว้างทั้งคู่ภาพสว่างสดใส ซูมได้สูงสุดถึง 120 เท่า ในโหมดถ่ายภาพบุคคลจะมีเลนส์ให้เลือก แต่ละอันจะเลียนแบบเอกลักษณ์ของเลนส์รุ่นเด่นๆของ Leica มาครับ นอกจากนั้นยังมีฟิลเตอร์สีที่จูนโดย Leica ให้มาใช้ร่วมกันด้วย อีกโหมดที่ชอบมากๆคือโหมดผู้กำกับโหมดนี้เอาไว้ถ่ายวิดีโอที่ตั้งค่าได้ละเอียดเหมือนกล้องโปรเลย ดูตัวเครื่องกันบ้างหน้าจอเป็นแบบขอบโค้งทั้ง 4 ด้าน แต่ว่าโค้งน้อยมากๆ ขนาด 6.73 นิ้ว 120 เฮิรตซ์ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 RAM 16 พื้นที่ 512 มาพร้อมชุด Photography Kit นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคส แล้วก็จะมีตัว grip กล้องอีกตัวนะครับ เข้ามาประกอบร่างด้วยกันได้เชื่อมต่อผ่าน USB Type C ทำให้ควบคุมกล้องได้ง่ายเหมือนใช้กล้องใหญ่เลยครับ สะดวกมากๆ ตัวแหวนรอบกล้องด้านหน้าเนี่ยสามารถถอดออกได้ด้วย แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้แถมมาให้ในกล่องมาใส่แทนทำให้เราสามารถใช้ฟิลเตอร์กล้องหน้า 67 มิลลิเมตรมาใช้ด้วยกันได้ ตอบโจทย์มืออาชีพแน่นอนเฉพาะ